สวยมาก โอ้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 น้ำมันแตก วันนี้เราพาทุกคนมาบุกครัวที่ครัวริมคลองบางพระชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเรามาถามพ่อครัวแม่ครัวกันว่ามาที่ครัวริมคลองเราต้องสั่งเมนูอะไรนะคะ
ไก่อบเกลือครับ ก็กระพงทรงเครื่อง
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันว่าเขาทำกันยังไงค่ะนี่เป็นเมนูแบบขึ้นชื่อเลยที่ร้านนี่เมนูอะไร
ไก่อบเกลือ
ไก่อบเกลือ ไก่นี้ก่อนที่เราจะเอามาทอดแบบนี้คือเราเอาไปทำอะไรก่อน
ต้มก่อนครับต้มน้ำปลา
ต้มก่อนเมนูนี้ความอร่อยให้เท่าไหร่คะ
เป็น10ครับ
เต็ม10เลยใช่ไหม นี่นะคะ เมนูไก่อบเกลือ โอ้โห
ก่อนจะเสิร์ฟก็ต้องสับก่อนนะพี่สับมันนิ่มๆก่อนนะครับ
หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ต้องทุบไก่ให้นุ่มสับเป็นชิ้นแล้วก็จัดใส่จานค่ะ
โรยเกลือ
เมนูต่อไปก็คือกระพงทรงเครื่องหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นแล่เป็นชิ้นไปแล้วนะคะ
ทรงเครื่อง กรอบๆเลย
ไปทำทรงเครื่องต่อ
ครับผม
มีน้ำมะนาวเป็นสอง ปลาสองค่ะ
ก็ใส่พริกค่ะ น้ำยำนี้เขาไม่ได้เคี่ยวไว้นะคะ ก็คือทำหม้อต่อหม้อเลย ใส่ลงไปก็จะมีเป็นหอมแขกตะไคร้แล้วก็ปลากรอบใช่ไหม ปลากระพงทรงเครื่อง ไก่อบเกลือ เมนูอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะตำยอดมะพร้าวไข่กุ้งค่ะ
และที่ร้านยังมีเมนูอาหารพื้นบ้านอีกหลากหลายเมนูเลยค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ว่าจะมีรสชาติยังไง สีสวยมาก จิ้มซีฟู้ด หนังกรอบมีความเค็มปลายๆหน่อย เป็นไก่ที่กินแล้วมันไม่เลี่ยน กินได้เรื่อยๆ กระพงทรงเครื่องก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ
ข้าวสวยกี่โมง
อร่อย ต้มยำปลาคัง มาที่นี่ก็ต้องสั่ง สดร้อนๆแล้วลงคอมาก ครัวริมคลองบางพระชลบุรีค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีเป็นโซนด้านนอกแล้วก็โซนห้องแอร์